บ่าวดาวมาแล้ว
มาแล้ว สำบายดี อันนี้ก็เงินจำนวนผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากให้หั้นแหละ
เอื้อยเพิ่นทางเมืองนอก
ทางเมืองนอก
ทั้งสองคน
สองคน จั่งใดก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพเข้มแข็ง
เอื้อยผู้หนึ่งนะให้ 1,000
ทุกการงานให้กลับคืนไปหลายๆ หั้นแหละ
เอื้อยผู้หนึ่งนะให้ 50 ดอล 50 ดอล แต่ว่า เอ้ย บ่แม่น 50 <laughs> ให้ 500 ดูสมองเบลอ ให้ 500 เลย หั้นแหละ
ไปใช้เป็นประโยชน์ที่สุดหั้นแหละ
ซื้อบัตรเติมเงิน
ซื้อบัตรเติมเงิน
ซื้อน้ำมันใส่รถไถ
ไถนา
ไถนา
ขอบใจหลายๆ อยู่ดีมีแฮงเด้อ
อยู่ดีมีแฮงเอื้อยทั้งสองคน
ไปละ
พอดี 1,000 กับ
1,000 กับ
150,000
150,000 กีบ บ่าวหมีมา
บ่มี เอื้อยเพิ่นให้มา 500
เอื้อยเพิ่นให้มา 500 บาท ก็ขอบคุณหลายๆ เอื้อยเพิ่นอยู่ทางเมืองนอก ที่ฝากมาให้บ่าวหมีเนาะ เอื้อยคนลาวแม่นบ่ ขอบใจหลายๆ
บ่ เอื้อยคนไทย
เพราะว่าถ้าลาวนะสิว่าขอบใจหลายๆ ถ้าคนไทยก็ขอบคุณหลายๆ เด้อเอื้อย ที่ส่งมาให้ ให้อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวย สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ ที่ให้มา 500 ก็กลับไปร้อยล้านพันล้าน
ให้กลับไปหยังก็ให้ได้คืน
แม่น
ให้ได้คืนมา
เงิน 500 นี่
หลายๆ เท่า
มีอิหยังอ่ะ ใช้อย่างเป็นประโยชน์ ขอบคุณเอื้อยหลาย
เบิดบ่ ในกระเป๋าสาวจ่อยนะ 150,000
ว้าว
นี่เบิ่ง กูสิเบิ่งให้ จับเอาไป เอาไว้สามใบนะ เอาใส่กระเป๋าไว้ ใส่ใบพันนะ นี่เด้นี่ เอื้อยใจดีเพิ่นทาง ทางเมืองนอกอะไรนี่นะ นี่ให้เงินสาวจ่อยมานะ ผู้หนึ่งนะ 500 อีกผู้หนึ่งนะ 500 บ่วะ เออ แม่นนั่นแล้ว สองคนน่ะ พอดีเป็น 1,000 อีกคนหนึ่งก็ 500 ทางเมืองนอกนะ 500 แต่ว่าได้เงินมาเป็นเงินกีบ พอดีได้ 150,000 500 เอาเฮ้ย ถือไว้ดู หั่นแหละ รวมแล้วก็สามคนฝากมาให้มึงมื้อนี้นะ
แม่น
ฝากมาให้มื้อวานนี้แหม ลืม
ขอบใจ
เว้าดี
ๆ ขอบใจเอื้อยฝากมาให้ใช้ ให้ร่ำให้รวยเด้อ ให้อยู่สุขภาพแข็งแรงตลอดไป บ่ให้เจ็บ บ่ให้โซ อยู่นานๆ เท่านี้แหละพี่น้อง บ่มี
ลาวให้ไปซื้อแนวกินมาให้แม่
แม่น
500 นั่น
แม่น
อีกผู้ 500 นี่ก็ นั่นแหละ ตามนั่นแหละ พอดีได้ 1,500 สาวจ่อยกะเนาะ เก็บไว้ใส่กระเป๋า ลองดูกระเป๋า เลิศเลอ สวยค่ะ เก็บใส่มันเป็นประโยชน์
สบายดีพี่น้อง
เมื่อกี้นะ เอื้อยอันนั้น เอื้อยจากทางสวิตเซอร์แลนด์ ให้สาวจ่อยกับบ่าวมีมานั่น เอื้อยทางสวิตเซอร์แลนด์ คนละ 500 กับเอื้อยมาจากทางต่างประเทศอีกผู้หนึ่ง ให้สาวจ่อยมา รวมแล้วก็พอดีเป็น 1,500 สาวจ่อยนะ บ่าวมีได้ 500 บ่าวดาวได้ 1,500 สาวจ่อยได้ 1,500 โอ้ย เว้าไปเว้ามาอยู่ หั่นแหละเนาะ ให้ไปตามนี่แหละ
สบายดีพี่น้อง กราบสบายดีพี่น้องสู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อนเนาะ เมื่อยเพลียขนาดเลย เพิ่งมาจากอัน ไปส่งข้าวสารให้แม่ใหญ่ หากะกลับมาแล้วกะมานอนเพลีย อยากหลับ อยากหลับ ที่จริงนะ เฮาเป็นไข้เด้มื้อนี้นะ เฮากินยาแล้วแต่ยามมื้อเช้า จั่งว่าเฮาไปได้นะ เจ็บคิงเบิด เดี๋ยวนี้ก็ยังเจ็บคิงอยู่เนาะ บาดนี้กะสำหรับอันเรื่องยายอันแม่ใหญ่นะ แม่หยังเกาะ แม่ใหญ่จอมศรีน่ะ กะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุผู้สุคน ที่ส่งเงินมาให้แม่ใหญ่ ให้ซื้อข้าวไว้ให้แม่ใหญ่ แล้วก็ซื้อข้าวซื้อของ ซื้อหลายๆ อย่างฮะ
ไผบัดแบกนี่นะ แม่
เนาะ ที่สำคัญก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ส่งเงินมาให้เฮา กับส่งเงินมาให้เฒ่าแม่ รวมทั้งให้ยายหั้นแหละ
ใหญ่
ส่งเงินมาให้เฒ่าแม่กับเฮา ให้เฒ่าแม่นะ 50 ไว้ซื้ออยู่ซื้อกิน 50 ดอลนะแม่ กับผู้ใหญ่ใจดีเฮา เพิ่นส่งมา 150 ส่งมาตั้งแต่มื้อวานนี่บ่ แม่นแล้วแหละ มื้อวานนี่ มื้อวานนี่บ่แม่ เฮาเว้า เออ มื้อวานนี่ ส่งมาให้มื้อวาน อยู่ลาวก็ใช้เงินบาทคือกันพี่น้องเอ้ย แล้วเพิ่นสิว่า อ้าว อยู่ลาวก็ใช้เงินบาทเนาะ ใช้เก่งโพดเงินบาทนะ แป๊บเดียว เนี่ย ให้เจ้านะ 50 เอ้ย 50 นะมันได้อยู่ 50 นะมันได้เท่าไหร่เนาะ เบิ่งเฮาสิบอกให้
เงินกีบเงินบาท
เงินมันลง
ได้เบิดพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้นะ 100 นะได้ 2,878 บาท 100 นะ ปกตินะได้ 3,000 100 ลงแฮงอันนี้ พนักงานจนถาม พนักงานธนาคารจนถามเฮาว่า ตกลงสิเอาเงินบาทบ่หรือเงินหยังว่าซั่น
เงินกีบ
มันลงแฮงเด้ ถ้าเงินกีบมันก็บ่ได้ลง มันก็ขึ้นปกติ มันก็ได้ 900,000 ตอนเงินกีบนะ 100 นะได้ 900,000 แต่ว่าเงินบาทนะได้ 2,800 100 นะได้ 2,878 บาท พอดีอันสองคนนะฝากมาให้นะ อันนี้นะ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาให้เฮา 150 เหรียญ 150 ดอลลาร์ อันนี้กะเอื้อยใจดีเพิ่น เพิ่นฝากมาซอยแม่ใหญ่ <coughs> ฝากมานะ 150 เหรียญ แล้วให้เฒ่าแม่นี่ 50 แล้วก็ 100 นะ เพิ่นให้ค่าน้ำมันเฮา แล้วก็ให้ซื้อข้าวไว้ให้แม่ใหญ่ บ้านอันนั้นนะ บ้านที่เฮาไปหั่นละเนาะ 150 มันได้เท่าใดแม่ เออ บ่แม่น 50 มันได้เท่าใดแม่ ฮะ แม่นติ เบิ่ง เฮาสิเบิ่ง ขออนุญาตเบิ่งก่อนเด้อ 50 โอ๊ย บ่เบิ่งหลายดอก เฮาสิให้เจ้านะ 3,000 โลดนะ ขอบใจลูกสาวแน่ทางเมืองนอก เลาเป็นคนลาวนี่แหละ เลาอยู่เมืองนอก
เออ ลูกสาวบ่าวผางมัน ขอมกขอบใจหลายๆ เด้อลูกเอ้ย ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ ให้โชคให้หมาน ให้ร่ำให้รวย ฝากเงินมาให้แม่ซื้อกิน ซื้อหมากซื้อพลู ขอขอบมกขอบใจหลายๆ เด้อลูกเอ้ย ให้ฮั่งให้มี ให้ร่ำให้รวย ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี ร่ำรวย ร่ำรวย
สาธุ และที่สำคัญที่ลืมบ่ได้คือ ขอบคุณเบิดทุกคนที่ให้ค่าน้ำมันเฮามาเด้อ บ่ว่าสิเป็นเอื้อยทางสวิตเซอร์แลนด์ 1,000 เพิ่นให้เฮานะ ค่าน้ำมันไป
ให้ร่ำให้รวย ให้ถืกหวยสามโตคู่วีคคู่วีคเด้อ
1,000 แล้วก็พี่ตุ้ย มื้อเช้านี่โอนมา เฮาบอกว่าปิดตั้งแต่มื้อวานนี่ เพิ่นยังอยากโอนมาอยู่ เพิ่นก็โอนมาให้อีก เพิ่นให้ค่าน้ำมันเฮา 500 แล้วก็เอื้อยอ้อยทางบ้านสะบูไซก็ให้ 500 ขอบมุกขอบใจ ขอบบุญขอบคุณเบิดสู่คู่สู่คนหั้นแหละ
ให้อยู่ดีมี
ให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสู่คู่สู่คน ร่ำรวย ร่ำรวยขึ้นกว่าเก่าเด้อ เงินนี่ก็สิเก็บไว้จ้างคนดำนา
ไผก็นั่ง
สำหรับเงินอัน 150 อัน 150 อันดอลลาร์ที่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาให้เฮานี่ เฮาก็สิเก็บไว้จ้างดำนา จ้างหลกกล้า จ้างดำนา เพราะว่าสิดำนาแล้ว
ว่าสิดำมื้ออื่นมื้อฮือนี่แหละ มื้อ เบิ่งเด้อ มื้อวันอาทิตย์นี่สิได้หลกกล้านี่ วันจันทร์สิได้ดำ
ก็สิได้จ้างดำไฮ่ดำนา
มันถืกวันศีลดับเด้มื้ออื่นนี่
ก็ซื้อน้ำเมือกน้ำมันหั้นแหละ ใช้จ่ายในครอบครัวนี่แหละ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เบิดสู่ผู้สู่คน ทั้งค่าน้ำมันแน่ แล้วก็ทั้งผู้ใหญ่ใจดีแน่ แล้วก็ขอบคุณแทนยาย
อยู่ดีมีแฮง
80 ปี ที่หลายผู้หลายคนที่ส่งเงินมาให้เพิ่นน่ะเนาะ ให้ร่ำให้รวย อยู่ดีมีแฮงกันเบิดสู่ผู้สู่คน ขอบใจหลายๆ ขอบบุญขอบคุณเบิดทุกคนที่ติดตาม ไปแล้วเด้อ เนาะ